สบายดีเด้เนาะแม่เฒ่าเนาะ
สบายดี
หนาวบ่ หนาว ผิงไฟเนาะ เฮ็ดหยังกินอันนั้นแม่ตัวหยัง
อันนี้หุ่นเหลือ
แม่หยังน่ะ กินน่ะ แม่เฒ่าปิ้งกินน่ะ โอ้ เพิ่นแม่เฒ่าเพิ่นปิ้งอันนี้กินเนาะ ดอก
ดอกแคแล้ว
ดอกแคเนาะ โอ้ แม่เฒ่าเพิ่นปิ้งดอกแค กุต้นมันอยู่ไส
สุดตูด
อยู่พุ้นน่ะ โอ้ แม่เฒ่าไปเก็บนี่มาปิ้งกับข้าวเด้
เออ
แม่เฒ่าปิ้งผักนี่กับข้าวเนาะ สบายดีเนาะ ทักทายสบายดี FC ที่น่าฮักหมดทุกคนเนาะ กะได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้บ่าวอ้วนก็สิได้นำพาพ่อแม่พี่น้องและ FC เนาะ ไปติดตามรับชมในการสร้างบ้านของคุณยายเยินเพิ่นเนาะ กะน่าจะสำเร็จแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะที่ 2-3 วันแล้วบ่าวอ้วนก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งในการสร้างบ้านของคุณยายเยินเนาะ มื้อนี้เนาะ บ่าวอ้วนก็สิได้นำพา FC นี่เข้าไปเบิ่งนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าบ้านของคุณยายเยินสร้างสำเร็จมามันสิเป็นรูปทรงส่ำใดและสวยงามส่ำใด เฮาก็ไปติดตามรับชมนำกันอยู่ในคลิปนี้ได้เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านของคุณยายเยินเป็นที่เรียบร้อยเนาะ การมุงถือว่าเรียบร้อยเนาะ นี่ช่างเพิ่นก็ได้สานฝาแล้วเนาะ สานฝาใส่แล้วพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นก็ได้ยกใส่แล้วก็ยังบ่ได้เอาไม้แนบเทื่อเนาะ ด้านนี้ถือว่าเขาเจ้านี่แนบเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ ละเอียดดีเนาะ เขาเจ้าได้สานลายซอง ตัวนี้จะเป็นจงปองไว้ เพราะว่าบ่อนแต่งอยู่ครัวกินให้เป็นควันไฟเป็นหยังน่ะออกมาเนาะ นี่สวยงามเลยเด้อพี่น้องเนาะ จะเป็นรูปทรงแบบนี้เนาะ แต่ก็ยังสีหน้าเขาเจ้ายังบ่ได้สานใส่เทื่อเนาะ นี่จะเป็นด้านหลังเด้อพี่น้อง ด้านหลังเฮือนเนาะ ก็งามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าสานเป็นลาย อย่างงามเลยพี่น้อง เป็นปองเยี่ยมพี่น้องเนาะ ปองเยี่ยม หลังคาก็มุงสำเร็จเรียบร้อยเนาะ ก็แน่นหนาพอสมควรเด้อพี่น้องเนาะ ตัวนี้จะเป็นด้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวอ้วนสิถ่ายด้านนอกให้ท่านผู้ชมนี่เบิ่งนำกันก่อนพี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้เขาเจ้ายังบ่ได้แนบเทื่อเนาะ ตัวนี้จะเป็น โอ้ ตอนนี้เรียบร้อยเลยพี่น้องเนาะ คักดี งามดีเนาะ สำหรับการสานฝาเฮือน ตัวนี้จะเป็นประตู นี่จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮือนของคุณยายยืนเพิ่น ตัวนั้นเฮาเข้ามา ตัวนั้นจะเป็นบ่อนที่ว่านอนเนาะ บ่อนนอนพี่น้อง นี่ ตัวนี้จะเป็นบ่อนแต่งอยู่ครัวกิน บ่อนอยู่ บ่อนพักเซาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ากว้างเด้ ใหญ่เด้พี่น้องเนาะ ใหญ่กว่าหลังเก่าเฮือนของเพิ่นนั่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่จะเป็นปองเยี่ยมพี่น้อง เขาเจ้ายังบ่ได้ใส่บานพับอยู่เนาะ ยังบ่ได้ใส่เทื่อเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าแปลงแล้วเขาเจ้าเอาใส่นี่วางไว้ก่อนเนาะ เขาเจ้ายังบ่ได้เอาบานพับบานหยังใส่เทื่อเนาะ นี่จะเป็นบ่อนแต่งอยู่ครัวกินนะพี่น้องเนาะ สำหรับโครงหลังคาก็ เฮาใส่ไม้เหลี่ยมไม้ใหญ่หมดเนาะพี่น้องเนาะ การแน่นหนาพอสมควรเด้อพี่น้อง ถือว่าละเอียดดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะเป็นไม้ฟาก ไม้ปอง ไม้ไผ่เฮานี่แหละ จะเอามาสับเป็นแผ่นก็ใส่แนบเลยพี่น้องเนาะ ก็คักอยู่พี่น้องเนาะ ตัวนี้จะเป็นด้านในเฮือนเด้อพี่น้อง แต่ก็ยังบ่สำเร็จเด้อเนาะ ถึง 2-3 วันก็น่าจะสำเร็จแล้วนี่ตอนนั้นเป็นบ้านเก่าเพิ่นเนาะ บ้านเก่าเพิ่นมี ส่ำนั้นเนาะเป็นก็จะเป็นแบบเก่าเพิ่นของเพิ่นนั่นแหละแต่ว่า ตัวนี้จะสวยงามกว่าเนาะ นี่ เป็นแบบเก่าเลยเนาะแต่ใหญ่กว่าเก่าเลยพี่น้อง คิดว่าน้อย สิเฮ็ดน้อยกว่ารุ่นตัวหลังเก่าแต่ว่า ตั้งแล้วมาแล้วก็คือว่า ใหญ่กว่าตัวเก่านี่พี่น้องเนาะ ทาง เป็นทางด้านหลังเนาะนี่ ด้านหลังกัน คักอีหลีเนาะนี่ เขาเจ้าได้แนบอย่างดีเลย ตัวนั้นยังสีหน้าก็ยังบ่ได้ใส่แต่เนาะเขาเจ้ายังจะมาสานเต็ม ไม้เขาก็ยังมีอยู่นี่พี่น้องเนาะไม้ที่ว่าเขาเจ้าไปตัดมาก็มาซับเนาะ เจ้าได้แนบติดเสาอย่างดีเลยพี่น้องเนาะนี่ ละเอียดดีเนาะพี่น้องเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นก็ สบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
<laughs> ขออนุญาต สบายดีเด้เนาะแม่เฒ่าเนาะ
สบายดี
หนาวบ่ หนาว ผิงไฟเนาะเฮ็ดหยังกินอันนั้นแม่ตัวหยัง
หนาว อันนี้หุ่นเปลือ
แม่หยังน่ะกินน่ะ แม่เฒ่าปิ้งกินน่ะ
อืม อืม
โอ้เพิ่นแม่เฒ่าเพิ่นปิ้งอันนี้กินเนาะ ด
<laughs> โอเคแล้ว
อกแคเนาะ
อ่า
โอ้แม่เฒ่าเพิ่นปิ้งดอกแคต้นมันอยู่ไส
สุดตูด
อยู่พุ่นน่ะ
อ่า
โอ้แม่เฒ่าไปเก็บนี่มาปิ้ง
เออ
กับข้าวเด้
เออ
แม่เฒ่าปิ้งผักนี่กับข้าวเนาะ
อ่า
ดอกแคพี่น้องเพิ่นปิ้งดอกแคกับข้าวพี่น้อง
อ่า
<laughs>
<laughs> กับเขา
มอสิได้อยู่เฮือนไม้เนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
มอสิแล้วแล้วเนาะเฮือนไม้เนาะ
เออ
ตึม 2-3 วันนี่ก็จะแล้วแล้วแหละเนาะ
อ่า
สร้างเขามาซ้ำแปลงซะแล้วก็แล้วแล้วได้อยู่เฮือนไม้แล้ว
อ่า
สบายใจแล้วเนาะวันนี้เนาะ
สบายใจ
บ่ย้านมันหักแล้วเนาะ
อ่า
เฮือนเก่าอันมันหักหมดก็ย้านมันหักทึบหัวเนาะ
เออ
อันนี้สบายแล้วเนี่ยนะฝนตกก็บ่ย้านแล้ว
บ่ยาน
อันนั้นฝนตกนี่หัวลงเลยเนาะ
ฝนตกก็บ่ยานแก ก็ได้ยาน
ตอนนั้นนี่ฝนตกนี่ตกใส่เฮือนเปียกหมดแล้วเนาะ
จะเลยเปีย
โอ้นอนก็บ่ได้แล้วเนาะ
อ่า โลโรกีสโกโรกีสโก
เดี๋ยวนี้นี่สบายแล้วนอนน่ะแต่แห้งแหละฝนตกฟ้าร่มหยังก็แต่แห้งแหละเนาะ
ตัวแห้ง
สังกะสีแอมฟ้าก็เป็นฟ้าไร้ซองยังคักเนี่ย เขาเจ้าสารไร้ซองแน่นหนาพอสมควรนะพี่น้องเนาะลายตัวนี้เนาะบ่แม่นลายคัดเนาะลายซองเขาเจ้าสาร งามในพี่น้องเนาะเขาเจ้าความ ทางนอกทางในความใส่กันนะเป็น
ข้างนอก
สลับ แบบสลับเนาะพี่น้องเนาะ งามอยู่พี่น้องเนาะเจ้าสาร ลายแบบนี้ก็ <laughs> ก็สองมื้อสามมื้อแล้วที่ว่าลูกบ่ได้เข้ามาเบิ่งการสร้างบ้านของแม่เฒ่านะเนาะแต่มื้อนี้ลูกก็สิมาถ่ายคลิปให้ ผู้ใหญ่ใจบุญ ให้ FC เขาเจ้าได้เบิ่งกันเนาะ ว่าเฮือนของแม่เฒ่านะเนาะสำเร็จหรือบ่เนาะแต่ก็ยังบ่สำเร็จเทื่อมื้อนี้นะเนาะ ยังบ่แล้วเทื่อแล้วก็สิได้ รอท่าตึมวันหนึ่งสองวันเนาะจังสิแล้วเนาะ <laughs>
2 วัน 3 วันแล้ว
บ่าวลีบ่เข้ามาบ่มาเบิ่งอ่ะวันนี้มา
รวดกิน
เออ
รวดกินส่ง ก็กี้เตะ เอละมาให้ละเข้า
ฮะ อันใด
ส่งเฮาเอาเข้า
ส่งเจ้าไปเอาข้าว
ปาก เขาจะกิน
บ่มีข้าวกิน
มันมีเขากิน
บ่มีข้าวกิน เออบ่าวลีชวนเจ้าไปซื้อข้าว
บ่บ่ลีเอาเข้ามาส่ง
บ่าวลีเอาข้าวมาส่งโอ้
ส่งมาไกลติ
เพิ่นเอาข้าวมาส่งกระสอบหนึงอ่ะ กระสอบหนึงเป่าหนึงอ่ะ
ใส่อยู่ถุง
ใส่อยู่ถุงมา เออ
เขา นึ่งแล้วใส่อยู่ถุง
ข้าวนึ่ง
ก็หนึ่งเราส่งมาใกล้ติ
โอ้ อันนี้บ่มีข้าวกินแล้วก็บ่าวลีไปซื้อข้าวที่ว่าเขาเจ้านึ่งเนาะเอามาให้เนาะ โอ้
ฝากสั่งจะปื้อเยอะเลย
อันนี้มัน หลานแม่เฒ่าเด้ลูกอ่ะ หลานเนาะ
หลาน
อยู่นำแม่เฒ่าเนี่ย
คน
โอ้พี่น้องอันนี้มันเป็นหลานเพิ่นเนาะ
ยันมาเท่า เป็นยิงไว้คน
เข้าโรงเรียนบ่น้อย
เขา
เข้าเอามื้อนี้คือบ่ไป
มีเขากิน
ฮะ
บ่มีเขากิน
มีข้าวกินนะ
บ่มีข้าวกินบ่ไปโรงเรียนเลย เข้าโรงเรียนเข้าป.ใดแล้ว
ป.3
เข้าป.3
สาม
เออคันขอถาม อยากถามชื่อได้ชื่อหยังก่อเจ้าน่ะ
ไก่
ฮะ
ไก่
ไก่
กายโอ
มาไก่
้อายุจักปีแล้วน่ะ
11
11ปีแล้วป๋อ11ปีเข้าป.3 11 ปีเข้าป.3พี่น้องเพิ่นก็หาได้เข้าโรงเรียนนี่เด้
ฮะ
เออ แล้วพ่อแม่เด้
แม่เอาผัวตากุ้งมา
แม่เอาผัวให้เลี้ยง
ให้เลี้ยง
แม่เอาผัวอยู่เลี้ยงพ่อดู
พ่อไหม
พ่ออยู่พี่
ปะ พ่อแม่นี่ปะกันเนาะ
เออ
ปะกันแล้วอยู่นำแม่เฒ่าเนาะโอ้แม่นี่ไปเอาผัวใหม่เนาะ
เฮียนน่ะมาเท่า
โอ้ ก็เลยมาอยู่นำแม่เฒ่านี่เนาะ มื้อนี้บ่ไปโรงเรียนบ่มีข้าวกินบ่ไปโรงเรียนเลย
เออ
โอ้โย
ปางจะปื้อ
พี่น้องตาสงสารเพิ่นเนาะนี่ กินดอกแคพี่น้องดอกแคปิ้ง สิกลับเขาก็บ่มีข้าวสิกลับเลยพี่น้องเนาะ
กับข้าวมันไม่เข้า
ตาสงสารเพิ่นหลายพี่น้องเนาะ กินให้ถือว่ามันกินดอกแคนี่ล้าๆเนาะพี่น้อง
กินก็
บ่มีข้าวกินบ่ไปโรงเรียนเลยพี่น้องเนาะ
ลี่ก็ ก็รถส่งก็ตี
มื้อนี้เบาลีบ่มาเนาะ มาแต่มื้อวานนี่เนาะ
ก็รถส่งอาจจะมาตื่นหนู
<laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะบางที ลูกมาถ่ายวิดีโอนี่ลงไปถ่ายคลิปนี่ลงไปเนาะบางทีก็ จะมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่นสงสารเนาะ ก็หวังว่าคงจะมีขอได้แต่ขอภาวนาแหละเนาะให้มีผู้ใหญ่ใจบุญนั่นเบิ่งเห็นความทุกข์ยากลำบากของแม่เฒ่ากับหลานเนาะ นะก็บางทีเพิ่นก็มีน้ำใจ
ตุกยากไร
ใส่ศรัทธาเนาะ บางทีเพิ่นก็อยากช่วยเหลือแม่เฒ่านะเนาะ แต่ถ้าว่าเพิ่น บ่ ช่วยเหลือมาลูกก็สิได้นำเอาที่ว่าของเพิ่นช่วยเหลือมาให้แม่เฒ่าเด้อ ก็เลยแต่ขอภาวนาแหละเนาะขอให้มีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยเหลือตืม
โอละแต่งแต่ปลายติด
อีกตืมเนาะ <laughs>
<laughs>
บ่เป็นหยังเด้อสู้ๆเด้อน้องเด้อ นั่นล่ะอ้ายก็สิเข้ามาอัปเดตเบิ่งเรือนของแม่เฒ่านั่นแหละว่า ก็อยากมาถ่ายคลิปให้ผู้ใหญ่ใจบุญให้ FC นี่เบิ่งนำกันเนาะว่า ผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าเพิ่นฝากเงินมาให้สร้างบ้านนะเนาะ นะถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเนาะ ถ่ายวิดีโอนี่ลงไปให้เพิ่นเบิ่งบางทีก็ จะมีที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่น ให้การช่วยเหลือมาเพิ่มเติมนะเนาะ เพื่ออยากให้ที่ว่าดึงดูดที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนะเนาะเพิ่น ให้เพิ่นนี่ เบิ่งเห็นแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือแม่เฒ่าเติมเด้อ
เออ
เอาล่ะคันบ่ซั้นก็ลูกก็สิได้ขอตัวลากลับก่อนเด้อ ลาไว้แล้ว เฮือนนี่ล่ะก็ลูกก็ยังสิได้เข้ามาเติมอีกรอบเนาะ นะสิได้เข้ามาเติมอีกรอบเด้อ อาน้อย กลับก่อนเด้อ
โดย
<laughs> มื้อหน้าอ้ายยังสิเข้ามาถ่ายคลิปเติมเด้อ จนว่าเฮือนแต่ว่าเฮือนแล้วสำเร็จมื้อใดนี่อ้ายก็สิได้เข้ามาถ่ายอีกรอบเด้อ จะได้ก็ให้น้องนี่สู้ๆอดทนเอาเด้อ นะ <laughs> นะเอาได้กลับก่อน พี่น้องเนาะ เฮือนของแม่เฒ่าก็ยังบ่สำเร็จเทื่อ ก็มื้อนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เข้ามาอัปเดตให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชมผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ได้ติดตามรับชมนำกันไปส่ำนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเฮือนแม่เฒ่าเพิ่นก็ยังบ่แล้วเทื่อเนาะ ทางช่างเพิ่นก็ยังบ่เห็นมาแปลงนะ เพราะว่าเขาเจ้ายังไป ก็น่าจะไปซอกเอาไม้ตื่มนั่นแหละพี่น้องเนาะ ไม้ก็คือสิบ่พอเนาะ มีก็ยังมีน้อยอยู่นี่พี่น้องนี่ อยู่ใต้ตารางก็มี อยู่นี่ก็มี มื้อนี้บ่เห็นมาก็เพิ่นสิได้ไปซอกเอาไม้มาตื่มเนาะ เฮาสิสานสายเทิงแหละพี่น้องเนาะ นี่สานสายเทิง แล้วก็จะได้เอาไม้นี่แนบตามนี่ตื่ม เก็บความละเอียดตื่ม แล้วก็สิมาสานประตูนี่ตื่มเนาะ แปลงประตูนี่ตื่ม สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้เอามาต้อนมาฝากพ่อพี่น้องท่านผู้ชมไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเนาะ สำหรับการเข้ามาเบิ่งเฮือนของแม่เฒ่าเยินเพิ่นเนาะ ก็ยังบ่ทันสำเร็จเทื่อพี่น้องเนาะ ก็แล้วหลายแล้วล่ะ ก็แล้วไปหลายแล้วล่ะพี่น้องเนาะ ก็บ่าวอ้วนก็สิได้เข้ามาอัปเดตให้พี่น้องท่านผู้ชมนี่ติดตามรับชมนำกันไปส่ำนี้ก่อน แล้วก็ไว้มื้อใดเนาะที่ว่าช่างเขาเจ้าสร้างสำเร็จแล้ว บ่าวอ้วนก็สิเข้ามาตื่มอีกรอบเนาะ มันสิแน่นหนาหรือว่าสิสวยงามส่ำใดเนาะนะ แต่ก็มื้อนี้ก็ยังบ่แล้วเทื่อ บ่าวอ้วนได้เข้ามาก็คิดว่าสิแล้วแล้วเนาะ แต่ก็ยังบ่แล้วเทื่อเนาะ ไว้ถ้าสำเร็จแล้วบ่าวอ้วนก็สิเข้ามาอัปเดตให้พี่ให้น้องท่านผู้ชม และผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าฝากเงินมาช่วยเหลือในการสร้างบ้านของคุณยายเยินเพิ่นเนาะ ท้ายนี้บ่าวอ้วนก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็สิขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณนำผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าให้การช่วยเหลือคุณยายเยินมาในครั้งนี้เนาะ ก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ เงินทองไหลมาเทมาเนาะ สิ่งที่ท่านให้มาในมื้อนี้ขอกลับไปหาแต่ท่านร้อยเท่าพันเท่าเลยเนาะ สาธุเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวอ้วนก็สิขอฝากฝังไว้นำ FC เนาะ สำหรับตัวของบ่าวอ้วนเนาะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดเนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดได้เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้แล้วเนาะ ถ้าหากว่าเมตตาสงสารอยากบริจาคช่วยเหลือครอบครัวของคุณยายเยินเพิ่นอีกตื่มเนาะ ก็สามารถติดต่อพัวพันมาทางเฟซทางไลน์ที่บ่าวอ้วนเอาขึ้นไว้เทิงหน้าจอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวอ้วนก็สิขอเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านเนาะ ที่ว่าให้การช่วยเหลือมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวอ้วนก็สิได้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง